จริงๆก็อยากจะอวยพรนะโยมว่าขอให้วันนี้ทำมาหากินให้เจริญรุ่งเรืองนะ ขอให้ร่ำรวยทุกคนทุกคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าอวยพรขอให้รวยทุกคน ก็คงจะรวยกันทั้งประเทศแล้วล่ะ แต่ทุกอย่างเขาก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของเขานะ เราสร้างเหตุอย่างไรไว้ นะเราก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยนั้นนะเราไม่เคยให้ทานไว้ชาตินี้ทำมาหากินก็ฝืดเคืองหน่อย แต่ก็ยังดีถ้างอมืองอเท้า มัวรอโชคชะตาก็คงจะไม่มีกินด้วยซ้ำงั้นวันนี้มีกินแต่ไม่ขัดสนไม่เป็นหนี้เป็นสินใครก็ดีแล้ว ถ้าจะอวยพรบอกขอให้คนที่โยมรักเขารักโยม มันก็เป็นไปได้ยากนะเพราะเราก็มีสิทธิ์ที่จะรักเขาแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รักเรา มันก็เป็นธรรมดา นะบางอย่างที่โยมพยายามอธิบายไปโยมก็ผิดอยู่ดี โยมเถียงไปโยมก็ผิดอยู่ดี โยมเงียบโยมก็ผิดอยู่ดี ร้องไห้ก็ผิดอยู่ดี ยิ่งนั่งหัวเราะนี่เขาหาว่าเราบ้ายิ่งผิดไปกันใหญ่ มันผิดตั้งแต่เป็นเราแล้วล่ะ นะทำอะไรก็ผิดไปหมด งั้นถ้าหากว่าจะบอกว่าเราทำสิ่งที่ถูกไว้ก่อนถ้าใครเขาจะมองว่าผิดในสายตาเขา ก็แล้วแต่เขา วันนี้ถ้าจะอวยพรว่าขอให้รวยขอให้ สมหวังทุกๆประการแต่ถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุไว้แห่งความร่ำรวยแห่งความสมหวัง ก็ยากนะ แต่การให้พรการให้กำลังใจด้วยการบอก ขอให้ตั้งใจทำงานทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะขอให้ทำมาค้าขึ้นนะธรรมะนำหน้ามาก่อนแล้วค้าขายก็ขึ้นเจริญรุ่งเรือง ถ้าแบบนี้ก็เป็นการบอกเหตุบอกผลก็สมเหตุสมผลแห่งการที่จะอวยพรขอให้โชคดี วันนี้ ก็คงจะไม่มีอะไรที่จะได้เพียงแค่บอกว่าสร้างเหตุที่ดีไว้เดี๋ยวอะไรมันก็ดีไปตามเหตุนั้นแหละโยม มันผิดตั้งแต่เป็นเราแล้วล่ะ เงียบก็ผิดอธิบายก็ผิดร้องไห้ก็ผิดหัวเราะก็ผิดมันผิดตั้งแต่เราสร้างเหตุแห่งกรรมไว้จึงทำให้บางอย่างไม่ได้สมหวังดังใจทุกๆประการ วันนี้อย่าไปราวีกับใคร ใครก็จะต่อกรต่อกรรมอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาเราอยู่บนเส้นทางธรรมของเราต่อไป เท่านั้นก็พอ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ดีจริงๆนะ ที่ว่าความเชื่อใจก็เหมือนยางลบ จับโกหกได้บ่อยๆยางลบก็เหลือก้อนเล็กลงเรื่อยๆเขาอุปมาได้ดีนะ เข้าใจง่ายดีและเห็นชัดดีว่า ทุกครั้งที่จับได้ว่าโกหก ความเชื่อใจจะเหลือไม่เท่าเดิม ต่อให้รักขนาดไหนพยายามมองส่วนดีกันขนาดไหน มีความไม่ดีตั้งเยอะแต่เราเลือกมองส่วนที่ดีนิดเดียวพยายามให้เป็นความดีแบบ เต็มหัวใจเราถึงมันจะไม่เต็มที่ของเขา แต่เชื่อเถอะ ถ้าจับโกหกได้บ่อยๆความเชื่อใจก็เหลือน้อยลงน้อยลง เหมือนยางลบเนี่ย อันนี้ไม่มีตัวหนังสือนะแต่ลองลบให้ดูว่ามันเหลือน้อยลงจริงๆ อย่าโกหกกันเลยนะโยม หรือบางทีจะไม่โกหกก็จริงเถอะ แต่บอกไม่หมด ไป10ที่แต่บอก2ที่ที่ไป ไม่ได้บอกอีก8ที่ หรือว่าเราจะเลือกเองก็ได้ว่า ถ้าเขาเลือกที่จะบอกไม่หมด ก็ให้สิทธิ์ในการที่เขาจะบอกไม่หมด รู้เท่าที่เขาอยากบอกก็พอหรือเปล่า แต่สุดท้ายจริงๆเราจะให้ใครดีกับเราทั้งหมดคงไม่ได้หรอกโยม หาวิธีเอาตัวรอดเองให้ได้ก็แล้วกันนะ ถ้าเขาเลือกที่จะบอกไม่หมดหรือเลือกที่จะโกหก ความเชื่อใจก็คงเหลืออีกไม่เท่าไหร่ มันคงเหลือแค่นิดหน่อย อย่าแค้นอย่าโกรธอย่าเคืองอย่าอาฆาตกัน ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ออกจากจุดนั้น มีชีวิตที่มันควรจะเป็นดีกว่าชีวิตมีเวลาไม่มากนักทำสิ่งที่ดีที่มันสะดวกใจเราก็ดีเหมือนกันนะ ขอเจริญพรเป็นข้อคิด กับอย่างลบ
แล้วไปต่อ
คำพูดนี้ดีนะที่เขาบอกว่าหวานเกินก็ต้องตัดขาเค็มเกินก็ต้องตัดไต แต่ถ้ารักเขาเกินและเขาไม่รักก็ต้องตัดใจ ไม่งั้นมันจะไปกันใหญ่ถ้าไม่รีบตัดใจไม่ตัดไฟเสียแต่ต้นลม ดูผลเลือดที่โรงพยาบาลส่งมา ว่ามีค่า ของเลือด อะไรเกินไปบ้างไหมหวานเกินเค็มเกินไหม โอกาสที่ต้องถูกตัดขาตัดไตจากความหวานความเค็มมากเกินไปอันนี้อันตรายจริงๆแต่ก็อันตรายมากกว่าคือรักเขาเกินความเป็นจริงเกินเหตุเกินผลแล้วก็ไม่ยอมตัดใจเมื่อรู้ว่าเขาไม่รักเราต่อไปแล้วก็ยังไม่ยอมตัดใจหรือว่าเขาก็ยังรักเราอยู่แต่ว่าเขาตายจากไปก็ยังไม่ยอมตัดใจ อย่างเนี้ยก็อันตรายเพราะเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ถูกตัดออกไปเมื่อเสียใจมากเกินไปคนอื่นๆเขาก็รำคาญว่าทำไมไม่ยอมตัดใจเสียทีเสียใจอะไรโศกเศร้ารำพันมากเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวครอบครัวก็จะเสียเงินทองก็จะเสียเพื่อนฝูงก็จะเสีย การงานก็จะเสียสุขภาพจิตก็จะเสียถ้าไม่ยอมตัดใจเดี๋ยวจะมีอะไรหลายๆอย่างที่ถูกตัดออกไป หวานเกินก็ต้องตัดขาเค็มเกินก็ต้องตัดไต แต่ถ้ารักเขาเกินไปและไม่ยอมตัดใจอันเนี้ยอันตรายจริงๆนะโยม ขอเจริญพรเป็นข้อคิดกับผลเลือดที่โรงพยาบาลส่งมา ขอให้บุญตามปกปักปกป้องเราท่านทั้งหลาย ขอให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นอันตราย แคล้วคลาดจากผองภัยที่คิดจะเบียดเบียน แต่ต้องเริ่มต้นในการสร้างบุญกุศลก่อน ก่อนที่เราจะได้รับการคุ้มครองจากบุญ ขอให้หมั่นสร้างบุญในทุกที่ทุกสถาน กายวาจาใจก็ต้องทำให้ครบทุกประการ และเมื่อเราคุ้มครองบุญบุญจะตามคุ้มครองเราโดยธรรมชาติตามเหตุปัจจัย ขอให้บุญคุ้มครองเราเถิดทุกท่าน ขอให้หมั่นสร้างบุญในทุกที่ทุกสมัย จะนั่งยืนเดินนอนคิดพูดทำอะไร ขอให้ได้ตั้งใจหมั่นสะสมบุญในทุกที่ทุกประการ เวลาของชีวิตเหลือไม่มากแล้ว ขอให้คลาดแคล้วอย่าคิดเกิดตายในวัฏสงสาร ขอให้ตั้งจิตปรารถนา ซึ่งนิพพาน ให้ดับเย็นสิ้นกาลยาวนาน ต้องเกิดจากการดับในทุกๆขณะจิตให้ได้ในทุกๆวัน อะไรมากระทบใจ ก็ขอให้พิจารณาเป็นธรรมเถิด อย่าให้จิตบังเกิดโลภโกรธหลงในทุกสมัย พยายามให้เห็นธรรมชาติว่าอะไรอะไรก็ล้วนแต่ไม่จีรัง ขอบุญตามคุ้มครองปกป้องเราทุกท่าน ให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย หมั่นสร้างบุญเป็นเหตุเป็นปัจจัย และจะได้สมดังตั้งใจคำอธิษฐาน อายุวัณโณสุขังพลังเทอญ